One two three แดกได้ สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะไปที่เมืองจันทบูรณ์เราจะไปน้ำตกนะครับ อันนี้เป็น ผัดเผ็ดหมูป่าครับ เป็นอาหารป่า standard มาก อันนี้นี่คือ ผัดนกกระจอกเทศพริกไทยดำ อันนี้เป็นเนื้อกวางทอด กระเทียมไหม
แดดเดียวค่ะ
แดดเดียว อ๋อ ว่าอยู่ มันถึงร้อนๆ อันนั้นเค็มไปหน่อย
ไก่ต้มกระวานอร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยจริง
อร่อยอร่อย
ต้มกระวานนี้ต้มไก่กระวานนี้อร่อยมาก
หอม หอม
ต้องบอกว่า number one เลย
อืม
หอม มันจะแบบ
กลมกล่อม
ออกเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแล้วก็มีความหอมของใบกะเพราด้วยอ๋อไอ้ขาวๆนี่อ๋อ
ขาวๆว่าเออนั่นแหละ อืม
ที่เรียกว่ากะวาน
เออ
อร่อยมากจี๊ดจ๊าด วันนี้เราไม่มีอะไรมากเลยครับ สาระดีๆ เรามีให้ที่โต๊ะอื่น แล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปที่จันทบูรณ์นะครับ ไม่ใช่ดิ ไปจันทบุรี ตีสาวเมืองจันทร์ โดนตี <laughs> โดนตีหัว <laughs> กินยังไงให้เป็นนี่ Let's go ค่อนข้างที่จะเจริญหูเจริญตามากนะครับ น่าจะทำประมาณ 28 เลนได้ แต่ใช้ได้แค่เลนเดียว สำหรับถนนหนทางครับ ก็ถือว่าเจริญมากนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะขึ้นต้นเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยแล้วนะ
เรื่องความเจริญเหรอครับ
<laughs> พูดเล่นนะครับ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ในอนาคตนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นถนนที่ดีมากครับ ถนนตอนนี้ครับก็เป็นถนนที่เป็นรถสวนกันนะครับ เป็น2เลนนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็น ถนน4เลนแน่นอน สะดวกปลอดภัย ไหนที่เห็นเกตดินเยอะๆ ไม่ใช่ว่าจะทำถนนหนทางนะ สนามกอล์ฟ
จะบ้าโบทำสนามกอล์ฟอะไรกลางถนน
ไม่ได้ดูน้ำมันด้วยนะ
เดี๋ยวเราแวะปั๊มกันหน่อยไหมฮะ
ก็บอกแล้วไงว่าเราจะขับไปจนกว่าน้ำมันจะหมด
โอเค ไม่ได้แวะปั๊มเติมน้ำมันนะเกมปวดขี้
<laughs>
เอาครับ
ครับผม หลังจากที่เราแวะพักรถนะครับ เราก็จะเดินทางต่อไปที่จันทบุรีนะครับ เมื่อกี้แวะจอดรถให้ตากล้องขี้อยู่นะครับ
พูดไปก็เท่านั้นผมเป็นคนตัดผมตัดออกหมดเลย
โอ้ทั้งคลิปอ่ะ มันจะได้ก็ตรงนี้แหละ <laughs> ถ้าตัดออกก็ไม่มีอะไรดูแล้ว <laughs> จริงๆแล้วทางนี้ถนนหนทางนี่ดีมาก ตรงเป๊ะเลย แต่เราจะขับให้มันไม่ตรงเอง เพราะว่ามันจะได้มีสีสันในการเดินทางหน่อย
อันนี้ไม่ทำก็ได้ใช่ไหมครับ ปรับเขาให้
ตอนนี้เราก็หลุดจากเขาแล้วครับเข้าสู่ความเจริญนะครับแล้วเราก็จะไปที่น้ำตกพริ้วนะครับพริ้วเลยพริ้วเตรียมชุดมาเปลี่ยนแล้วด้วยเนี่ยไม่ได้ไว้เล่นน้ำนะ
ออกมาทำอะไรฮะ
<laughs> เป็นคนชอบชงเหรอครับ ชงเองแล้วก็เฟียบเอง <laughs> เงียบกิ๊บเลย
โอเค ไปน้ำตกพริ้ว
และตอนนี้เราก็มาถึงที่ปั๊มน้ำมันหน้าน้ำตกพริ้วแล้วนะครับเป็นปั๊มน้ำมันส่วนตัวของพวกเราเองนะครับ
ใช่เหรอ
เชื่อเหรอ <laughs> ไปเหมากาแฟหน่อยตอนนี้พนักงานเริ่มไม่ค่อยมีลูกค้าเราต้องมา อุดหนุนตัวเองใช่เหรอ <laughs> เมื่อกี้เป็นเจ้าของปั๊มตอนนี้เป็นร้านเจ้าของร้านกาแฟ ไม่ถึง
ดอกแรกนี่ก็สั่งผิดแล้ว
เอาไหม
ควักเงินให้ด้วย
กว่าจะสั่งได้ครับตอนนี้มันเริ่มอ่อนล้า อันนั้นไม่ดีแต่สู้แน่นอน และแล้วเราก็มาถึงน้ำตกจนได้
ใช่ครับ
นี่
นี่คือน้ำตกพลิ้วที่เขาว่ากัน
และตอนนี้เราก็จะกลับ ต้องไป น้ำตกพริ้วครับ
คิ้วแค่ไหนอะ
นี่ครับข้างหน้า
คิ้วแค่ไหนอะ
พริ้วมาก
ไปเถอะ
จันทร์ที่เธอต้องไป ตอนนี้เราก็ถึงหน้าทางเข้าน้ำตกแล้วครับก็จะมี ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเราซื้อขึ้นไปทานข้างบนไม่ได้ครับเพราะว่า
ตอนนี้ได้แล้วครับ
ตอนนี้ได้แล้วเอาเข้าไปกินข้างบนนะแต่กินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ทำไมซื้อไปไม่กิน
เอาก็เสื้อผ้านี่มันจะกินได้ยังไงล่ะโอ้คนละครึ่งได้ แต่ตอนนี้ผมมีไม่ถึงครึ่งเลยครับ
ลูกเล่นอะไร
ก็คือ ร้านค้าที่นี้ก็จะมีเข้ากับโครงการรัฐบาลด้วยครับคนละครึ่ง และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงน้ำตกพริ้วจริงๆแล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้ตอนอยู่ปั๊มเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไร้สาระนะครับแต่ตอนนี้เป็นน้ำตกพริ้วจริงๆแล้วตรงข้างหน้าตรงนั้นอ่ะคือน้ำตกครับน้ำตก
นี่คือน้ำตกแล้ว
ใช่น้ำตกจริงๆเลยใช่กลับเหอะควรกลับตั้งแต่ก่อนเล่นแล้ว <laughs> พอมาถึงตรงหน้าทางเข้าน้ำตกก็รู้สึกว่ามันมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างมากนะครับนี่ยังไม่เห็นเลยก็รู้สึกว่ามันเย็นสบายมากมีเสียงน้ำตกแล้วก็ต้นไม้นี่หนาทึบเลยเห็นได้ข้างหน้านะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนน้ำตกเนี่ย เราก็มีอุปสรรคนิดหน่อยนะครับเรามาเจอกับนักเลงท้องถิ่นนะ แต่ตอนนี้เขายอมที่จะปล่อยให้เราขึ้นไปบนน้ำตกแล้วครับทิ้งไว้แต่อาวุธไปครับ โอ้เอา
แย่งของเล่นแต่ที่ไหน
นี่ก็เป็นตั๋วที่ ใช้สำหรับเข้าไปในอุทยานนะครับราคาอยู่ที่40 บาทครับผม ตอนนี้เริ่มพลิ้วขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่ายิ่งเข้าใกล้น้ำตกเท่าไหร่ก็เริ่มยิ่งพลิ้วขึ้นเท่านั้นนะพลิ้วสุดๆเลยตอนนี้ อ๋ออีกัวน่า และแล้วเราก็มาถึงน้ำตกพลิ้วนะครับแต่ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่ครับจะพลิ้วแต่ชั้นล่าง <laughs> ชั้นบนไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่แล้วเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับน้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่น้ำจะเยอะอีกทีก็ช่วงประมาณมิถุนายนเป็นต้นไปครับช่วงหน้าฝนตอนแรกก็ว่าจะลองเล่นครับแต่คิดไปคิดมาเคยเล่นแล้ว
ตัดอินเสิร์ตคนอื่นเล่นดีกว่า
ใช่
ไป
ถูกต้องแล้วครับ มันก็จริงนะที่ได้มาเจอของจริงนะครับเพราะว่าเราดูในวีดีโออย่างนี้มันอาจจะไม่สุดเท่าไหร่แต่ว่า มาเจอของจริงมันก็ เย็นสบายดีจริงๆก็อยากลงเล่นน้ำนะเพียงแต่ว่า มันเหลืออีกแค่5 นาทีเขาก็จะปิดแล้วเพราะว่าเรามาถึงประมาณ 4:30 เขาปิด5 โมงแต่ว่าพอขึ้นมาชั้นบนเขาบอกว่าให้เล่นน้ำอีกแค่5 นาทีแต่ก็ไม่เป็นไรเอาไว้รอบหน้า เตรียมโดดนะ ตอนแรกเลยนึกว่า มันมีน้ำตกแค่ข้างล่างนี้แล้วก็ข้างบนไม่มีน้ำใช่ไหมแต่พอเราเข้ามาถึงตรงนี้มันจะเห็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากด้านข้างตรงนี้อีก ยังมีน้ำเยอะอยู่ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่น่าจะแบบว่า สุดครับผม โหนี่บ่งบอกว่าธรรมชาติที่นี่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ พวกเฟิร์นพวกมอสอะไรนี่ ขึ้นหนาแน่นมากแล้วก็ สวยด้วย อยากจะเอากลับไปบ้านด้วยนะ
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นนะใจเย็น โอ้สวยจริงนะ
น้ำตกนี่ศักดิ์สิทธิ์มีบอล
จะบอกให้ว่าน้ำตกที่นี่ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์มากนะอย่างน้อยก็มีพระแล้ว2 องค์
สององค์
คัด และนี่ก็เป็นน้ำตกที่อยู่ชั้นล่างครับตรงนี้ปลาจะเยอะมากนะครับก็เป็นน้ำตกที่อยู่หน้าทางเข้าน้ำตกชั้นบนนะครับที่เราต้องกลับมาอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าข้างบนนี้ปิดแล้วนะครับเรามาถึงอย่างที่บอกก็คือมาถึงช้าเกินไปเวลาเล่นน้ำข้างบนก็ไม่มีก็เลยต้องลงมาข้างล่างข้างล่างนี้เปิดตลอดเลยครับข้างล่างนี้ก็จะปิดประมาณ 17 นาฬิกานะครับประมาณ 5 โมงเย็นส่วนข้างบนนี้ก็ปิดแล้วครับ 4 โมงครึ่งปิดแล้วเริ่มโดนต้อนลงมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้พอถึงเวลานะปิดปิดปิดแต่ก็เป็นอะไรที่เราต้องปฏิบัติตามกฎนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับตรงนี้เป็นจุดที่เรียกว่า relax เป็นจุด relax มีกาแฟให้ซื้อมาดื่มแล้วก็ชมปลาชมน้ำตกเป็น point ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ ขึ้นไปลำบากหรือว่าคนที่ไม่ชอบความสูงอะไรมากมายแต่ว่าอยากมาเที่ยวน้ำตก relax สบายๆต้องจุดนี้เลยครับต่อไปเดี๋ยวผมจะ ไปเล่นน้ำสักหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ บอกได้เลยว่า ไม่นะร้อนชิบหายเลย น้ำเย็นมากครับ เกือบลืมไปว่ามีไมค์อยู่ <laughs> โอ้โหเย็นสะใจมาก ไม่อยากเล่นด้วยแหละมันเย็น ตรงนู้นเหรอ โอ้น้ำเย็นมากครับแล้วก็ น้ำใสแจ๋วเลยครับ ปลาที่นี่น่าจะชินกับคนหมดแล้วครับเพราะว่ามัน <laughs> เกือบไปเลย ลื่น เกือบนะไวเลสแต่เกือบ เฮ้ยยังไงปลามาตอดแล้วน้ำใสมากเลยครับ แล้วไอ้ปลาพวกนี้ไม่ได้กลัวเราด้วยครับมากัดเท้าเราเล่นครับเพลินดีครับ เนี่ย สบายดีครับ ดีกว่าไปเสียตังค์สปา <laughs> ปกติเราจะไปเสียตังค์สปาเท้าใช่ไหมแบบให้ปลากัดเท้าอย่างเงี้ย แต่นี้แบบไม่ต้องเลย แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ นอกจากน้ำตกแล้วนะครับ ก็คือนี่เป็นหนึ่งในเป้าหมายของเรา ต้องไปเสียค่าเข้าตู้ปลา <laughs> แต่ตรงนี้ไม่ต้อง เพราะว่าเราเสียค่าน้ำมันเยอะกว่าเยอะ <laughs> โอเคครับ หลังจากที่เล่นน้ำแบบสบายชื่นใจแล้วก็สปาเท้าด้วยปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คิดว่าพวกปลาเหล่านี้ก็คงเบื่อผมเต็มที่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่า ตอนนี้ก็สบายชื่นใจแล้วก็ถือว่าคุ้มแล้วครับผม ลุย